สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงมากในตอนนี้ นั่นก็คือ BYD Dolphin Smart รถยนต์ EV จากประเทศจีนที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีล้ำยุคและราคาที่จับต้องได้บอกเลยว่าใครกำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรก หรือรถเล็กที่ประหยัดและใช้งานง่าย ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย BYD Dolphin Smart มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยเส้นสายที่โค้งมนสไตล์ Ocean Aesthetic หรือแนวคิดการออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจจากทะเล ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง หรือถนนแคบๆไฟหน้าเป็นแบบ LED ทรงเฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ดูล้ำและดึงดูดทุกสายตากระจังหน้าด้านหน้าปิดทึบตามสไตล์รถ EV ที่ไม่ต้องการการระบายอากาศมากนัก ด้านข้างมีล้ออัลลอยลายสปอร์ตขนาด 16 นิ้วเส้นสายตัวถังเรียบลื่นรับกับแนวหลังคาโค้งลงอย่างสวยงาม ด้านท้ายรถมีไฟท้าย LED ที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นยาวเต็มแนวกว้างของรถ ดูทันสมัยและสวยสะดุดตามาก และเมื่อรวมกับสีตัวถังที่มีให้เลือกหลากหลาย รวมถึงสีแบบ two-tone ทำให้ BYD Dolphin Smart เป็นรถที่มีสไตล์เฉพาะตัวและดูสดใหม่ทุกครั้งที่ขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ BYD Dolphin Smart ก็น่าสนใจไม่แพ้ภายนอกด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและใช้วัสดุคุณภาพดีเกินราคา ตัวห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีที่สดใส มีการเลือกใช้วัสดุแบบ soft touch ในหอลายจุดเบาะนั่งแบบสปอร์ตให้ความสบายในการนั่งทั้งระยะใกล้และไกล หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 12.8 นิ้วสามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนตามความสะดวกของผู้ใช้งาน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างครบถ้วนและยังมีหน้าปัดดิจิทัลขนาด 5 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันทรง D-cut เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตและทันสมัย ช่องแอร์ทรงกลมกระจายลมได้ดี และยังมีที่วางแขนคอนโซลกลางพร้อมช่องเก็บของมากมาย นอกจากนี้เบาะด้านหลังยังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกด้วย ในด้านของฟีเจอร์และเทคโนโลยี BYD Dolphin Smart จัดเต็มมากๆสำหรับรถในระดับราคานี้เริ่มจากระบบ Keyless Entry และ Push Start ที่ช่วยให้การเข้าใช้งานรถสะดวกยิ่งขึ้น กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาช่วยในการจอดรถได้ง่ายและปลอดภัยขึ้น ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน หรือ Adaptive Cruise Control ก็มีให้ใช้งานด้วยถือว่าให้ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับเดียวกับรถระดับพรีเมียมเลยก็ว่าได้ และด้วยแพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 ของ BYD ทำให้ระบบไฟฟ้าทั้งหมดในรถมีประสิทธิภาพสูงและปลอดภัย รวมไปถึงเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ BYD ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่ามีความปลอดภัยสูงกว่ารถไฟฟ้าทั่วไปหลายเท่า มาถึงในส่วนของขุมพลังและสเปคกันบ้าง BYD Dolphin Smart ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดที่ 95 แรงม้าแรงบิด 180 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งได้ดีในการขับขี่ในเมือง แบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ระยะทางสูงสุดประมาณ 410 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC รองรับการชาร์จแบบ DC Fast Charging จาก 30% ถึง 80% ได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้น และยังรองรับการชาร์จแบบ AC สำหรับการชาร์จที่บ้านด้วยตัวแปลงปกติ พอร์ตชาร์จถูกวางในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก และยังสามารถสั่งเปิดปิดผ่านหน้าจอหรือแอปพลิเคชันบนมือถือได้อีกด้วย ในด้านความปลอดภัย BYD Dolphin Smart มีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบเบรก ABS และ EBD ครบถ้วนรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง น้ำหนักเบา และถูกออกแบบมาให้กระจายแรงกระแทกได้ดีในกรณีเกิดอุบัติเหตุจริง เมื่อรวมทุกองค์ประกอบแล้ว BYD Dolphin Smart ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับ Entry Level ในตอนนี้ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะเพียงพอต่อการใช้งานจริง และราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเหมาะทั้งสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรก หรือแม้กระทั่งผู้ที่ต้องการเปลี่ยนจากรถใช้น้ำมันเป็นรถ EV ที่ขับสนุกประหยัดและปลอดภัย ถ้าใครสนใจลองแวะโชว์รูม BYD ใกล้บ้านหรือลองทดสอบขับดูแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม Dolphin Smart ถึงได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าอยากให้ทำเวอร์ชั่นเสียงพากย์หรือปรับแนวการเล่าเรื่องให้เข้ากับสไตล์ช่องของคุณ ก็บอกได้นะครับ